พลังงานธรรมชาติถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการรักษาสิ่งแวดล้อมครับ เช่นพลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานลมที่หลาย ๆ หน่วยงานนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทน เช่นเดียวกับคุณจงจินชำนิที่นำแสงอาทิตย์มาใช้เป็นพลังงานให้กับโคมไฟ โดยนำแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งไว้บนโคมไฟ เพื่อให้แสงอาทิตย์แปลเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าครับ
สำหรับจุดเด่นของโคมไฟตัวนี้นะคะ คือ 1 คือเราไม่ต้องเดินสายไฟค่ะ ในการที่จะติดตั้งโคมไฟตัวนี้ เพียงแค่เราเอาไปวางหรือไปปักดินก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ 2 ก็คือลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการจ่ายค่าไฟรายเดือนไปค่ะ เพราะว่าไฟตัวนี้เราไม่ได้ใช้กระแสไฟฟ้าค่ะ เราใช้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์แทน 3 ก็คือเป็นโคมไฟที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ เพราะว่าเจ้าโคมไฟตัวนี้มันใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ ในการที่จะแปลเปลี่ยนมาเป็นพลังงานไฟ นอกจากที่จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันยังใช้พลังงานธรรมชาติได้อย่างเป็นประโยชน์เลยค่ะ ไม่ส่งผลหรือเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
และนี่ก็คือแนวคิด Green Business ของคุณจงจินชำนิ เจ้าของธุรกิจโคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองครับ